ทุกคนเคยไหมคะ ซื้อหุ้นทีไรติดดอยทุกที ไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนผิด ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงทำไมซื้อทีไรมันถึงต้องดอยทุกที คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกัน ในหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมซื้อหุ้นถึงติดดอยนะคะ อันดับแรกนะสิ่งที่เราต้องดูก็คือดูเทรนด์ว่าตอนนี้หุ้นที่เราใช้เทรดนะคะ มันเป็นเทรนด์ขาขึ้น sideway หรือขาลงครูจะยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้เนาะนักเรียนลองเอาเส้น trend line เนาะไปตีด้านล่าง นักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนะคะ ลักษณะของกราฟเนี่ยของแท่งเทียนก็จะมีลักษณะของการยก low ยก high ตลอดเนาะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันจะขึ้นไปตลอดเนาะอันนี้ครูจะปิดชื่อหุ้นไว้นะคะเพื่อไม่เป็นการชี้นำและเชียร์ซื้อขายเนาะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องดูว่าเฮ้ยเทรนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือเปล่า เวลาที่เราเอา trend line ไปตีนะคะ มันจะมีลักษณะที่สูงขึ้นนั่นเอง ยก low ยก high นั่นเอง หุ้นลักษณะนี้เราก็มองได้ว่ามันมีโอกาสเป็นขาขึ้น การติดดอยก็จะน้อยลงนั่นเองนะคะ ถ้าเราไปเล่นในเทรนขาลงอะเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะติดดอยได้ง่ายนะคะ แล้วในลักษณะที่เวลาที่เราตี trend line อะเนาะ แล้วมันเป็นขาลงแบบนี้ ให้นักเรียนรู้ไว้เลยนะ ว่าเวลาที่มัน high ต่ำลง low ต่ำลงแบบนี้แสดงว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ การที่มันเป็นขาลงหรือขาขึ้นนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่า เอ้ย มันจะ 1 วันถือว่าเป็นขาขึ้น 1 เดือนถือว่าเป็นขาขึ้น ก็แล้วแต่การวิเคราะห์การพิจารณาของหน้าเทรดของแต่ละคนนะคะ ก็ขาขึ้นของแต่ละคนเนี่ยคำว่าขึ้นเนี่ยมันก็จะหลายอย่าง มีหลายปัจจัยด้วยกัน โอเคไหม แต่ว่าถ้าเราตี trend line ในภาพ day รวมๆแล้วเนี่ย ถ้ามัน low ต่ำลง high ต่ำลงอะเนาะนะคะ เห็นปะ high ต่ำลง low ต่ำลงแบบนี้ มันก็จะสื่อได้ว่าเออหุ้นมันก็ยังลงอยู่ถูกไหมจนกว่าจะถึงจุดกลับตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนควรทำนะ ถ้าเป็นกรณีที่หุ้นขาลงนะ ให้นักเรียนจำไว้เลยว่ามันจะเล่นสั้นได้เท่านั้น มันจะห่อหุ้นไม่ได้นั่นเอง ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องดูแนวรับแนวต้านที่เหมาะสม บางคนบอกว่าครูครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยมันดูยังไงเนาะ นักเรียนจำไว้เลยนะ แนวรับแนวต้านนะคะ ก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็นแท่งเทียนปัจจุบันใช่ไหมแท่งเขียวๆเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นแท่งเทียนปัจจุบันเนาะ นักเรียนลองดูซ้ายมือเนี่ยคือแนวรับแนวต้านทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่จะมีนัยยะสำคัญส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นแนวรับแนวต้านที่มันโผล่เป็นหัวหัวเข็มๆออกมาแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยคือแนวรับแนวต้านที่สำคัญ โอเคไหม แต่ถามว่าไอแนวรับแนวต้านที่มันอยู่ในซ้ายมือเนี่ยสำคัญไหม มันก็สำคัญค่ะ ซึ่งมันอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือ นักเรียนควรซื้อแนวรับซื้อแนวรับแล้วก็ไปขายแนวต้าน ซึ่งเวลาที่นักเรียนดูแนวรับกับแนวต้านเนี่ยนะ เอาง่ายๆนะ คือถ้าสมมติว่านักเรียนตีเทรนตีเทรนตรงนี้ มันจะต้องไม่ห่างจาก trend line มากนะโหคลิปนี้ครูให้แพงมากเลยนะ เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนตี trend line นะ แล้วมันไกลจาก trend line มากๆนะคะ มันก็มีโอกาสย่อมาหา trend line เสมออ่ะครูลองตีนะ ปึ้ง นักเรียนเห็นจุดที่มันอยู่ไกล trend line ไหมสุดท้ายมันก็ย่อกลับมาหา trend line เห็นไหมนะคะ เห็นปะมันก็ย่อกลับมาหา trend line ย่อกลับมาหา trend line เพราะฉะนั้น trend line ถ้ามันไกล trend line มันก็มักจะย่อมาหา trend line เสมอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนซื้อหุ้นนะ ถ้านักเรียนซื้อที่มันไกล trend line มากๆเนี่ย มันอาจจะย่อก็ได้นะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนติดดอย โอเคไหม แล้วก็ข้อที่ 3กำหนดจุดซื้อจุดขายและจุด stop ทุกครั้ง มันเป็นสิ่งที่พูดง่าย แต่คนหลายคนชอบตกม้าตายเรื่องนี้คือไม่ทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นตัวนี้ สมมุติว่าตอนนี้ราคาปิดมันอยู่ที่ 4.38 แล้วนักเรียนจะไปขายที่ราคา 4.60 นักเรียนกำหนดเลยนะคะว่านักเรียนจะ buy 4.38 แล้วก็ sell กำหนดขายจุดขายอยู่ที่ 4.60 นะใช่ไหมคะ ถ้าสมมติมันมาเบรก 4.60 ได้นักเรียนจะ take profit ที่ราคา 4.60 นักเรียนก็เขียนไป 4.60 แล้วถ้าในกรณีที่มันไม่ไปล่ะ นักเรียนก็ตั้งเป้าหมายว่าฉันจะ stop ไม่เกิน 2 ช่อง ก็คือจุด stop ก็คือ 4.34 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องกำหนดก็คือจุดซื้อจุดขายและจุด stop และถ้าสมมุติว่ามันไม่ไป นักเรียนก็จะต้อง stop ที่ราคา 4.34 ห้ามต่อรองทุกกรณี มีหลายคนนะ bias คือ หุ้นไม่ไปก็ยังถืออยู่อย่างนั้น จนมันขาดทุน 2 ช่องไม่กล้า stop กล้า stop ตอนไหนรู้ไหมตอน 10 ช่อง 20 ช่องนั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนหลายๆ คนติดดอยหนักมากโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือการ stop นักเรียน แล้วมันจะมีกรณีหนึ่งนะ กรณีที่มันไป แต่ว่ามันไปเนี่ยไม่ถึงจุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้ เราก็จะต้องทำแบบนี้ค่ะ สมมติว่ามันไปไม่ถึง ถ้าใน time frame ย่อย 3 นาที อันนี้ 3 นาทีนะ ถ้ามันหลุด low แท่งก่อนหน้า เราก็ stop ก็ได้ สมมุติว่ามันขึ้นไปแท่งเทียนขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ ใช่ไหมคะ พอมันหลุด low แท่งก่อนหน้าไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อันนี้ก็เราก็จะ sell ทันที แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ take profit เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ไปถึง 4.60 เสมอไป อันนี้ก็จะเป็นจุด stop คมๆเนาะที่ครูจะเอามาแชร์ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คืออย่าเชื่อข่าว อย่าเชื่อกูรูที่ออกมาพูดว่าหุ้นตัวนั้นจะไป หุ้นตัวนี้จะไป อย่าเชื่อเพียงเพราะคนที่ชื่อเสียงโด่งดังออกมาพูดว่าหุ้นตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ห้ามเชื่อเด็ดขาดนะคะ ให้นักเรียนเชื่อกราฟ เพราะกราฟเนี่ยมันสะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้ว บางคนบอกว่า technical analysis ไม่สำคัญ ครูถามนิดนึงว่าในพอร์ตยังติดดอยอยู่ไหม ถ้าคุณเปิดดูคลิปนี้ แสดงว่าในพอร์ตของคุณมันก็ไม่ได้เจริญเติบโตถูกไหม ถ้าคุณต้องเปิดเข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณอ่ะยังต้องมีความรู้เรื่อง technical analysis นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปหาความรู้เรื่อง technical analysis ด้วย ส่วนใครที่อยากเรียนรู้กับนักล่าหุ้นซิ่ง นักเรียนสามารถทักมาหาทีมงานได้ที่ Line @afterclaptrader เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย